I am Atomic เฮ้เฮ้โหพวกมึงอะแตกแล้วไอ้เหี้ยเอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมเจษครับ มึงจะเก๊กเสียหาพ่อมึงอะและสำหรับวันนี้เราก็ไปในเกม Roblox map ที่มีชื่อว่าพาราเซติมอน เอ้ย ไม่ใช่ Paracam เอ้ย ถูกแล้ว เป็นเกมแนว FPS Horror และความคิดส่วนตัวผมแล้ว ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายความเป็น Tactical Shooter เพราะอะไรงั้นเหรอฮะมันใช้ระบบ เอ ซี เอส เป็นระบบที่พวกเบียวทหารชอบใช้กัน ซึ่งหมายถึงกูด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เชิญรับชมคลิปไม่สนุกได้เลยนะครับ โอ้ใช่ เกือบลืมนะผมได้ทำสรุปนิดๆหน่อยๆ อย่าลืมไปดูด้วยล่ะครับ หากข้อมูลผิดพลาดอะไร หรือข้อมูลตกหล่นต้องขออภัยด้วยผู้เจริญ มากไปด้วยสติปัญญานิ่ม และหากคุณมึงไม่ชอบคลิปนี้ เรื่องของมึง กำลังเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายแล้ว ศูนย์บัญชาการได้ยินที่ฉันพูดไหม เสียงดังฟังชัดดำเนินภารกิจต่อ ศูนย์บัญชาการฉันเจอบันทึกบางอย่างที่พูดถึงการรักษาและพิธีกรรมแปลกๆ เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ จงมุ่งเน้นไปที่ภารกิจก่อนคุณเจ้าหน้าที่ พบกองกระสุนแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องเปิดเครื่องปั่นไฟสามเครื่องถึงจะเปิดประตูนี้ได้ เราถูกซุ่มโจมตีเราต้องจัดการกับพวกมัน มัน มัน มันไม่ใช่มนุษย์ นี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ข้อมูลนั้นเป็นความลับ หากต้องการยกเลิกภารกิจ พวกคุณต้องหาทางออกเอง เปิดเครื่องปั่นไฟได้แล้ว เหลืออีกสองเครื่อง เปิดเครื่องปั่นไฟได้แล้ว เหลืออีกเครื่องสุดท้าย เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องสุดท้ายได้แล้ว ประตูควรจะเปิดได้แล้วนะ เราต้องหาทางออกจากที่เฮงซวยนี่ เราต้องออกไปจากที่นี่ หาจุดถอนกำลัง พบกองกระสุนอีกแล้ว มีรูอยู่บนเพดานตรงจุดที่ฉันยืนอยู่ ส่วนบัญชาการขออนุมัติการถอนกำลังรูบนเพดานของตึกโปรดอนุมัติด้วย รับทราบอีกสิบนาที เอาชีวิตรอดจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง ดูเหมือนว่าเราจะมีแขกไม่ได้รับเชิญ ระวังตัวไว้ด้วย พวกมันมาจากไหนกันหมดเนี่ย เราต้องหาว่าพวกมันมาจากไหนและปิดทางมัน เจอรูบนกำแพงแล้วพวกมันต้องมาจากตรงนั้นแน่ ลองมองหาแผ่นไม้มาปิดมันไว้ ปิดรูหนึ่งแล้ว ปิดรูที่สองแล้ว นี่ก็อีกรูหนึ่งแล้วฉันคิดว่านี่เป็นรูสุดท้ายแล้วนะศูนย์บัญชาการทีมช่วยเหลือจะมาถึงเมื่อไหร่เราซื้อเวลาได้บ้างแต่ไม่นาน อีกสามนาทีถึงเฮลิคอปเตอร์จะหย่อนเชือกลงมารับพวกคุณขึ้นไปตกลงไปยันจุดนัดพบและรอความช่วยเหลือกัน อยู่ตรงนี้ก่อนฉันรู้สึกไม่ดีเลย ระวังฝูงสิ่งมีชีวิตกำลังเข้ามาใกล้ที่ตั้งของเราอย่างรวดเร็วอยู่รอดให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความช่วยเหลือมาถึงแล้วรีบปีนเชือกเร็ว ลอยอยู่เหนืออาคารคุณเฝ้ามองขณะที่มันถล่มลงมาอย่างกระทันหัน กลับมาที่สถานีคุณต้องการแสดงภาพจากกล้องติดตัวให้เพื่อนร่วมงานดู คุณคว้ากล้องติดตัวและดึงการ์ดหน่วยความจำออกมาเพียงเพื่อพบว่ามันหักเป็นสองท่อน หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบงันอันน่าอึดอัดเพื่อนร่วมงานของคุณก็แสดงความยินดีกับการทำงานของคุณ ไม่นานหลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาของคุณแนะนำให้คุณหยุดพัก สองสาม วัน กำลังกู้คืน เออแหละร้านค้ามีอะไรบ้าง โอ้โหออฟไอเกมหานี่มันปืนเราจะใช้เงินแก้ปัญหาออฟ
เจ็ดเจ็ดมาตรงนี้เดี๋ยว
อะไรวะ <laughs> คลังแสงอาวุธเฮ้ยไอ้น้อง
เราต้องการปืนนี้เว้ย
ลูกซองศักดิ์สิทธิ์เหรอ <laughs> อะไรมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจเหรอ เฮ้ยหรือว่า มันไม่ใช่ภัยต่อสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าสัตว์หลุดจากห้องทดลองหรือมันเป็นภัยจากดีมอน <laughs> ปีศาจเนี่ย
ใช่แน่ๆต้องใช่
<laughs> ใช่เหรอเอามึงเชื่อกูเหรอ <laughs> กูขี้โม้งั้นนะเชื่อกูเหรอ กูว่าผีมันต้องกลัวมึงแน่ๆหน้ามึงน่ากลัวกูอีกเลย
ยังไงวะ
ปีศาจเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงมึงไม่เคยเห็นเชนซอแมนเหรอไอ้เหี้ยเรื่องมันจะมีปีศาจเลื่อยยนต์ปีศาจอะไรต่างๆเออ
เออ เออ
อ๋อกดอันนี้อ่ะ P คืออะไรคืออะไรช่างมันเถอะ เหี้ยเซ็งยิบหายเลยเหี้ย ต้องอัดใหม่ งานเสียไอ้เหี้ยไอ้ช็อตเมื่อกี้ตลกมากเลยเว้ย
Dispatch, do you copy?
พูดพูดเลยพูดเลยพูดเลยมึงไม่ต้องรอสคริปต์อะเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยแบบไปไอ้นี่เอา
Loud and clear.
แปะแปะแปะแบบ
Proceed with the mission.
อ่าแปลให้อ่ะไปแปลให้แบบพวกมึงอ่านเอาเองไงอ่ะ หรือหรือกูจะแบบสรุปหรือกูจะทำสรุปมาตอนท้ายๆอ่ะ
อ่าฮะโอเค
แบบสรุปก็คือเนื้อเรื่องมันกล่าวถึงอ่าประมาณนี้
โอ้ย
แค่นี้ก็ยังเล่นอีกเออ เออทำเหี้ยอะไรเออยัดยัดเก้าอี้อ่ะ <laughs> ทำเหี้ยอะไรยัดเก้าอี้อ่ะ
Dispatch, found some records mentioning
ให้เรามาเอ้ยเดี๋ยว
rituals.
เขาสั่งให้เรามาเก็บมากู้เอกสารเหรอเมื่อกี้มันกูกดที่กล่องมันมีเอ่อกด
ใช่
F แล้วแบบกู้เอกสาร
Okay, mission officer.
ใช่เพราะตอนที่แล้วกูก็กด ตรงเอกสารแหละ
อืม
ตรงนี้คานไปได้หรือเปล่า
เอ้ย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 
แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี
เพื่อ
<laughs> ไม่รู้
ออฟรอบรอบรอบหน้าเราไปกันเราไปสองคนนะเราแบบว่าไปมาถึงอะไร
เฮ้ย บอกนะว่า
อะไร
บี จี
แปลแปลไทยหน่อยดิ
เบเกต
<laughs> เว้ย เย้ย
<laughs>
ไม่แค่นี้ก็ยังเอาอ่ะกูกลัวมันไม่ตายว่ะ เฮ้ยออฟออฟ
เออ
ลองยิงลองยิงนี่ดิลองเอาปืนยิงมันดิ
อุ้ย
<laughs> ฟิสิกส์
ตัวบท
ฟิสิกส์เนี่ยมันมีเลือดได้ไงวะ เฮ้ยหรือว่ามันถูกทำจากมนุษย์วะ
<laughs> น่าสนใจดี
dark เลยนะมึงทำมาจากหนังมนุษย์อะเนื้อหนังมนุษย์อะเฮีย
<laughs>
มึงมีผีใต้เตียงปะแบบยกตัวอย่างวูกี้แมนอะ ปีศาจใต้เตียงอะวูกี้อ๋อไม่มีอะทำไมวะ
ไม่มี
ถ้าเกิดถ้าเกิดงานพลาดอีกมึงทำยังไงถ้าเกิดแบบไองานเฮียเนี่ยมันพลาดอีกรอบมึงทำยังไงดีวะเราเราจะเราไม่กลัวแล้วเราแบบเป็น
เออ
Doom Slayer วิ่งยิงใส่นะยังไงดี
เดินอย่างเดียวอะ
เออเฮีย
no react
no reaction เฮียแล้วแบบน้ำมันน้ำมันลวกไข่กูอะ
<laughs> The fuck
แหมคุณเธอ ชื่ออะไรครับสวยๆ
<laughs>
มึงเข้าใจปะ
เสียงหวานบาดใจ
สิ ผู้หญิงเวลาเจอผู้หญิงอ่ะมึงเป็นอะไรกันเหรอมึงต้องทำเสียงเฮี้ยเนี่ยแบบคนติดยากูไม่เข้าใจอ่ะแล้วไอ้เคเดฟทำเสียงงี้แบบว่าเวลาเล่น FiveM อ่ะ
เออไม่นะ
อ๋ออ๋อนึกว่าทำกูแล้วกูจะได้พูดว่าไอ้เพื่อนกูเปลี่ยนไปอ่ะ โอเคเราเราน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้เฮี้ยตรงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม <laughs> ตีฝ่าดเอาพ่อไง สลบแมลงมึงมึงขยับให้กับ
Pile.
ammo โอ้ตัวละครมึงพูดนี่นี่มีแอมเดี๋ยวนะกระสุนหรืออะไร สักอย่าง บาบาบา
Seems like we need to activate three generators to open this door.
<laughs> บอบ เรารู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียง อะไรก็โคตรดังเลย
It's an ambush.
อืม
Reports on a group of humanoid creatures.
Reload
What the hell's going on here? That's classified information. If you want to abort the mission, you will have to.
มึงไม่คิดจะยิงช่วยกูเลยอ่ะแบบมึงมองกูยิงไอ้สัตว์ฮะ
ไปไปต่อ
เครื่องปั่นไฟตรงนี้ น้ำมันอยู่ไหนเอ่ย
Hello my friends ไอ้ไอ้
ดีแล้วมันไม่มีแบบว่าระบบแบบ <coughs> ระบบ hitbox hitbox การโจมตีมัน bug อะแล้วแบบมันมันตายนะแต่เราเหยียบเหยียบศพมันอะเราบาดเจ็บเว้ย
ขอ
กูทำ map Roblox แล้วกูก็แบบเออเข้าใจระบบว่ามันจะมีระบบแบบเนี้ยมัน bug เว้ย กับอะไรแบบเนี้ยโมเดลแบบเนี้ย
อืม
ถือว่าถือว่าเขาทำมาดีนะ
Generator.
ถึงเขาใช้ไอ้อะไรวะระบบระบบของฟรีอะระบบไอ้ปืนฟรีเว้ย
ใช่ เออ
Started the generator.
มันระบบอะไรนะไอไอ S S C S C A ป่ะหรือ A A C S ป่ะระบบเหี้ยนะ ไอ อ่าช่างแม่งแล้วกันเนี่ยกูสงสัยว่ามันทำไมมันไม่ตายวะกูก็ยังขยับอยู่นะ
ซ้ำมือ
เออทำไมอ่ะซ้ำศพผิดเหรอผิดเหรอ
อุ้ย อืม
อะ อยู่ไหน
กู กูยิงมันตายแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมันล้มมาโดนกู
แล้วมี damage ใช่ไหม
ใช่
กูว่ากูบอกมึงแล้วมันมี damage bug เว้ยมันจะมี bug damage ของมันเว้ย
Last generator started. The door should now open.
โอเคไปที่ประตูได้เลยภารกิจเสร็จละ มึงคิดว่ากับแมงสาบมัน jump scare แบบอยู่ดีมันก็กระโดดใส่หน้าอย่างเงี้ยคนกลัวแมงสาบอย่างกูก็ต้องจะกรีดกรารเหมือนโดนน้ำร้อนลวกอ่ะ
มันจะน่ากลัวกว่านั้นไหมถ้ามันบินมาทุกตัว
คือยังไงวะ <laughs> มึงมึงก็ใจความรู้สึกมาแล้วแมงสาบมันบินใส่มึงไหม มึงก็มึงก็ใจความรู้สึกไหมกูกูเจอเว้ยช่วงหนึ่งเว้ยมันเข้ามาในห้องกูไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยเว้ย
<laughs>
Get out of here.
กรีดกรารเหมือนแบบสาวสาวแตกอะแตกสาวสาวออกเลยอะกรีดจนสาวออกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตรงนี้มีตรงนี้มันมีทางแต่กูไม่รู้ว่ามันคือยังไง
ตรงนี้แหละเพื่อนที่กูวิ่งไปตาย
เปิดประตูไว้นะออฟเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเปิดประตูเผื่อไว้เดี๋ยวเราหลงทาง
ตรงตรงนี้มีไม้นะตรงตรงไปก็มี
คือเราต้องเช็คอ่ากูแนะนำว่าเราควรเช็คทางให้มันแบบเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยเอ่อแบบเรามาดูทางก่อนว่าเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่ากูหลงทางไอ้ map เพี้ยนนี่บ่อยมากทำอะไร
เก็บเก็บกระสุนไปแล้วปะ
กูดไอเดีย
เราน่าจะเก็บไม้ไปก่อนได้นะ
ทำได้กูทำนานแล้วมึงไม่เคยดูอ่ะหนังผีอ่ะแบบเราแบบเอ้ยเรามีโอกาสรอดนะเราสามารถทำอะไรเพื่อรอดได้แต่เราเสือกไม่ทำเว้ยตัวละครมันจะทำโง่ๆเว้ยทำสิ่งโง่ๆเว้ย
อืม เรา เราสามารถรีรันได้ไงแต่ตัวละครไม่ใช่
อืมใช่ไงนี่คือเกมนี่คือเกมเว้ยไม่สิต้องเรียกว่านี่คือเกย์ <laughs> ทางนี้เออไม่ไม่นึกว่ามีนึกว่ามีประตู
โอเค เราเจอทุกที่ละดู
เดี๋ยวเราแค่ต้องไปมองมองแบบมองแบบเบิกเบิกเนตรขึ้นแบบว่าแสงแห่งพระจันทร์วะเบิกเนตรแล้วก็กลายเป็นเซเลอร์มูนอ่ะ
Work
<laughs> เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้อ่ะโอ้จบแล้วไอ้เหี้ย อดใส่ชุดอดใส่ชุดแบบสวยๆเลย
What the fuck
<laughs> รู้ป่ะที่ที่กูคิดอ่ะกูนึกถึงไอ้เหี้ยริคาโดไมลอสไอ้เหี้ยเวอร์ชันเซเลอร์มูนอ่ะแบบวาดรูปอะไรก็ได้อะแบบเกี่ยวกับเซเลอร์มูนอ่ะอาจารย์ทุกท่านเลยเว้ย
อุ้ยเชี่ยตกใจ
โซ่อะ
กูเห็นเป็นตะขาบ
มึงอย่าพูดดิเหี้ยล่าสุดกูแบบกูเจอตะขาบสองครั้งอ่ะ
<laughs>
อย่าพูดดีเหี้ยกูแม่งไต่เข้าตีนกูอ่ะมึงคิดสภาพแบบมันเข้ามาในห้องกูแบบ เหี้ยมันไต่เข้าตีนกูเหี้ยดีแล้วมันไม่กัดไอ้เหี้ย
Requesting immediate extraction via rope at my position.
เปิดประตูนี่สิเจ็ด
Copy?
ทำไมวะ โอเคมึงก็มันจะมาเออลืมบอกนะออฟมันมีตัวใหญ่ด้วยนะเว้ยเดี๋ยวน่าจะมึงน่าจะรู้ละ
E T A.
ตัวใหญ่แม่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่งขาวจั๊วเลยว่ะมึง ถ้ามันไอสัตว์เดินติดกองกูเดินติดกอง
เอ้ยมาแล้ว
อ๋อกูเดินติดกองไอ้เหี้ย ไอสัตว์ตรงนี้ไปไม่ได้
โอ้ยออกไม่ได้
Seems like we've got company. Keep your guard up.
เอาอะไรมึง คอยโคบกันด้วย เห็นอะไรขยับยิงเลย
สมมติ
ยิง reload ตายหมดยัง
We need to find out where they are coming from.
หวังว่าเลือดจะรักษาเองได้นะ
โอ้ โอเค
อ๋อใช่ออฟเลือดรักษาเองได้ แต่มันจะค่อยๆหรือเปล่าวะ
อืม
เออค่อยๆค่อยๆรีบหาเลยรีบหาเลย
เราไปหาไม้เลยไหม
อย่ารอช้า
เฮ้ยข้างหลัง
ไอเด็กเหี้ย
Found a hole in the wall.
เฮ้ย
They must be coming from there.
เออประตู ประตูเปิดเปิดเปิดไว้เปิดไว้
Boarded up.
reload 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 บ่อยๆ reload บ่อยๆเก็บเก็บปลอกกระสุนบ่อยๆไอเก็บไอกระสุนบ่อยๆมึงไปตอกเลย
กูหาได้แล้วนะสองอัน ตรงนี้ปิดได้ละ
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะไป
ไปฝั่งนู้นเลย
ใช่ใช่ใช่ไปนึงกูกูกำลังหาไม้อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่ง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 จุบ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 
ไป ไป ไป
เชี่ยเอ้ยอย่างเยอะเลยว่ะมึงเรารีบเราต้องรีบทำกับเวลาเชี่ยกูบาดเจ็บกูเจอสองไม้
ก็ เออพี่นายพี่นาย
กูต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
โอเค
ไอ้โอ้ยนอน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อบอบอบไหวไหมไหวไหม พ่อมึงตัวใหญ่ไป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 หาทางเจ็บหนักไหมหน้าแดงไหม
เอ๊ะ
นี่คืออะไรนี่อะไรไม้กูเจอมาอีกแล้ว
เอ้าทำไมมันปิดไม่ได้ตรงนี้
ไอ้ป้าเอ้ย
Boarded up a hole.
โอเค เลยเลยจุด อยู่ไหนสุดท้ายหารีบหาเลย เรารอดแล้วเรารอดแล้วถือว่าเรารอดแล้วรีบไปเอากระสุนดีกว่ากูรู้สึกว่ากระสุนจะหมดละ
ตรงนี้ตรงนี้
ไอเด็กเหี้ยตายซะ
อืม
กูต่อละ
ที่สุดเลย
โอเคโอเคโอเค กูต่อละไป
กูเหลือกูมีอันหนึ่ง
เรียบร้อยจบ
โอเค
โอ้
E T A looking like? We bought ourselves some time, but we won't hold out much
ซัก
<laughs>
longer.
กู แม่งลุ้นแทบ
E T A is three minutes. On arrival, a chopper will send out a rope to get you out.
ลุ้น ลุ้นแทบควยห้อย เฮีย
All right, let's move to the extraction point and wait for help.
เอาไม้ ไหม
เอาไม้อะไรเอ่ย ไม้อะไรเอ่ยเอาเอานี่ไม้อะไรเอ่ยไม่เล่นไม่เล่นกับกูบ้างเลยไม้อะไรกูถามว่าไม้อะไรเอ่ย
อื มแมวน่า
มึงก็เล่นมุกใส่กูดิโอ้นี่ไม้อะไรเอ่ย มึงก็แบบเออกูก็แบบมึงไม้ตีหัวพ่อมึงก็พูดอย่างนี้กับกูก็ได้นี่กูไม่ได้หมายถึงมึงเนี่ยกูหมายถึงแบบกูไม่ได้ด่ามึงเนี่ยเล่นมุกนี้ เฉยเอ้ยมุกเก่าๆแล้วไม่เล่นว่ะเสียดายว่ะดักแก่ซะหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเป็นอะไรอ่ะสั่น มันเหี้ย
หนีโกเนี่ย
นิ่ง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 เหี้ยมันสั่นอินเดียอะไรสัตว์ ก็สรุปรถไปทางไหน วะอ้ออ้อ
Stay here for now.
อุ้ย
วาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
อะไรวะ
I've got a bad feeling about this.
อีกแล
โอเคออฟ้
ว
เอาแหละมึง เก็บเก็บกระสุนยังกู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 เอ้ยเชี่ยทำไมมัน อ๋อเชี่ยวิ่งไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว
Watch out, a swarm of creatures is rapidly approaching
ไม่
เราต้อง เราต้องเราต้องดู
our location.
หลังกันละ
Stay alive no matter what.
โอเค อุ้ย อยู่รอดจนกว่าเวลาจะหมด
ฟากกระสุนมันกระสุนมึงพอไหม
น่าจะพอนะ
เกมมันเกมมันยากใช้ได้นะเนี่ยเอ้ยเด็ก ยิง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 ทีนั้นประหยัดประหยัด
โอเค
reload บ่อยๆ reload บ่อยๆ reload บ่อยๆมันไม่ทิ้งกระสุนเป็นทางแม็ก
อืม ตัวใจ โอเค
ไอตาเมื่อกี้ทำไมกูรู้สึกว่าผีมันถึกกว่าเก่าวะทำไมรอบนี้ผีมันบางวะเออคิดไปเองวะ <coughs> reload ไปเลย โอ้ <laughs> ถ้าเกิดมันมีแบบแอนิเมชันแบบเออมีแบบหัวระเบิดอะไรเนี่ยมันจะมันจะแบบสะใจมากเลยแบบหัวระเบิดเอออะไรเนี่ยกระจายเงี้ยซาก reload อุ้ย
เฮ้ยตัวเล็ก
โอ้ย ไอเด็กเปรตเด็กเปรต
อืม เรียบร้อย
reload reload เชี่ยเด็กเหี้ยนี่แต่ทำไมกูไม่อยากมีลูก โอเค ยิงไม่ออกแม่งไอ้ reload อยู่ ตัวใหญ่อีกตัว โอ้ยแม่งโคตรตื่นเต้นเลยกูจะกูเงียบเลยอ่ะแม่งจริงจังมากเลยอ่ะเกมมันจริงจังจนเงียบอ่ะอยู่ดีก็อยู่ดีก็แบบเครียดเฉยเลยเว้ยบอกจะแบบไม่แบบมาเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายทำไมกูรู้สึกว่ากูจริงจังกับเกมนี้มากเลยอ่ะหรือกูแบบบ้าเกมวะบ้าเกมคือสมองไงโลกบ้าเกมคือสมองไง
อะไรนะ
เฮ้ยเด็กเหี้ย
เฮ้ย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 
แม่งเข้ามึงทุกนัดเลยเพื่อน เด็ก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 ชิบหายก็สมมติ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปขึ้นเชือกขึ้นเชือก
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงโอเค รอดแล้ว โอ้โห เกือบบักตายเฮีย
อุ้ย เกือบตาย
ไอสัตว์แม่งโคตรน่ากลัวเลยไม่น่ากลัวหรอกมันลุ้นไอ้เหี้ยมันมันไม่น่ากลัวหรอกแค่มันลุ้นอ่ะไอ้เหี้ยเกมแบบนี้สนุกนะเว้ยชอบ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 เขาท่าเขาท่า
เออ ใช่ ดีดีดี
ดีดีไซน์ดีไซน์มันออกมาน่าเชิงน่ากลัวก็ไม่เชิงน่ากลัวเท่าไหร่แต่แบบมันแบบความตื่นเต้นอ่ะมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันแค่แบบเน้น jump scare กับความแบบเออระทึกว่าเราจะยังไงอ่ะถือว่าเป็นเกมที่ดีเว้ย
อืม
อย่าหาว่ากูอวยแล้วกัน <laughs> อวยเกม
<laughs>
ผมว่ามันจะมี chapter สองวะ เออ chapter สองอันนี้
ไม่รู้ดิ
chapter ศูนย์เนาะ chapter ศูนย์ไอตอนที่ศูนย์เนาะ
อืม
น่าจะแบบมีภาคมีต่อให้เออมีต่อกูอาจจะทำเนื้อเรื่องเกมนี้นะเออมึงคิดไงกันกูทำเนื้อเรื่องเกมนี้วะเออเออ
อืม น่าสนใจดี
มันตอบโจทย์สำหรับกูมากไอเกมเนี้ยเออแต่ว่านะเอ่ออันนี้น่าจะเอ๊ะ อ่าอันนี้ chapter เดี๋ยวนะอันอันนี้ chapter หนึ่งใช่ไหม
ใช่ชัดเจน
ก็คือเขายังไม่เพิ่มอันที่สองมาใช่ไหมใช่ปะ
เออใช่ใช่ยังไม่มี
อ๋อก็เกมเกมเพิ่งเปิดเนาะก็ beta อยู่เนาะยังไม่มีอะไรมากเว้ย
อืม
เอาแหละก็อืมเอาแหละก็ต้องจบคลิปแทงอันนี้อ่าอ๋อ
งั้น
นี่ไงอาการมีปิดคลิปดิปิดคลิปแทนกูดิ
หึ
ปิดคลิปดิปิดคลิปแทนกูหน่อยดิ
อ่าพูดได้บ้างอ่ะ
<laughs> ขี้โม ไป ไปจบพอเลิกเลิกเลิก
จ้า